วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาชมผลไม้ป่านะจ๊ะ อันนี้เขาเรียกว่าบักอีหยังบ่ฮู้ เต็มต้นเลย มันจะออกส้มๆ แหน่ ว่าอีหยังวะ ไม่เคยกินอยู่นะ ลมเย็นมาก อันนี้คืออุโมงค์นะคะ อันนี้คืออุโมงค์ค่ะ อุ๊ย ตายแล้ว จะมีงูหรือเปล่าคะเนี่ย เลิศมาก ลมพัดปลิวไหว มีมะม่วงหรือเปล่าเนี่ย เรามาเก็บมะม่วงนะคะ กลัวงูจังเลยอ่ะ อุ๊ย ข้าวสวยมาก อุปกรณ์แล้วก็มีอุปกรณ์แล้วนะ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์เก็บมะม่วง เหนื่อยแล้ว หลังจากที่เก็บนะจ๊ะ เราไม่ได้ปีนต้นมะม่วงเลย เพราะว่ามันมีมด ก็เลยใช้ตะกร้อนะจ๊ะ เอาลงมา เอาลูกเหิมๆ มากิน ก็ได้เยอะอยู่นะ ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว พอดีกว่า ดูสิ มะม่วง เดี๋ยวเราไปดูอีกที่หนึ่งที่เรากองไว้เนาะ ตรงนี้จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะ ก็จะหมดแล้วแหละ แต่เมื่อกี้ก็มีแต่ลูกสุกๆ ได้เยอะอยู่ ได้เยอะอยู่ ว้าว บักม่วงใหญ่ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วว่ะ แล้วเราก็เหลือบไปเห็นต้นบักหว้านะคะ แต่ไม่มีเวลาเก็บ มืดแล้วว่ะ นี่เด้อจ้า หน่วยบักหว้าเป็นตาแซ่บอยู่เด้อ สุกแล้ว อุ๊ย อยากได้ สุกเต็มต้นเลยอ่ะ ดูดิ สนุกมาก อากาศดีมากเลย บ๊ายบาย ได้เยอะอยู่นะ หนึ่งกระสอบ ลูกเหลืองๆ น่ากินจัง